สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับเกม Product Expert benzpremageautohaus นะครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ เอาละครับ วันนี้นะครับหลังจากที่มีหลาย ๆ ท่านนะครับ สอบถามกันมาว่า อยากเชื่อมต่อ Bluetooth สำหรับใช้ฟังเพลงในรถ Mercedes-Benz นะครับทำยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ สำหรับรถที่ใช้ในการสาธิตวันนี้นะครับ เป็นรถ GLE 300D นะครับ ซึ่งเป็นรถที่มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ MBUX ซึ่งเป็นจอสัมผัสแบบนี้นะฮะ ซึ่งสามารถนำวิธีการนี้นะครับ ไปใช้สำหรับรถรุ่นอื่น ๆ ที่เป็นจอสัมผัสของ Mercedes-Benz ได้เช่นกันครับ ขั้นแรกเลยนะครับ ง่ายๆเลย หน้าจอเราเป็นสัมผัสใช่ไหมฮะ เราใช้นิ้วเราสัมผัสเลื่อนไปได้เลย เลื่อนมาที่คำนี้นะฮะคำว่าสื่อบันเทิง เห็นสัญลักษณ์ตรงนี้ไหมครับ จะเป็นรูป Bluetooth อยู่ กดเข้าไปได้เลยนะฮะ เตรียมมือถือของเราให้พร้อมนะครับ พร้อมกับคำว่ากดที่เชื่อมต่ออุปกรณ์ใหม่ ที่สำคัญอย่าลืมเปิด Bluetooth ในมือถือของเราไว้ด้วยนะครับ ไม่งั้นมันจะค้นหาไม่เจอนะฮะ ตอนนี้ค้นหาเจอเรียบร้อยแล้วนะครับ มือถือที่ใช้สาธิตเป็น Galaxy S8 Plus นะฮะ กดลงไปปุ๊บ จะขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ให้เรากดที่มือถือเป็นการตกลง รอสักครู่นะครับ จะมีให้เลือกนะครับ 2 แบบก็คือ อยากใช้แบบฟังเพลง แล้วก็รับสายโทรเข้าโทรออกผ่านตรงนี้ได้นะฮะ ถ้าเกิดเรามีเพลงนะครับ เขาก็จะขึ้นให้เลย อย่างเช่นตัวนี้นะฮะ เพราะเราผ่านสื่อบันเทิงนะฮะ